ถ้าคุณต้องการดึงดูดเงินให้คุณมีใช้ตลอดชีวิตนะคะ คุณคุณคุณก็ต้องมีความรู้ และใช้วิธีคิดเกี่ยวกับเงิน ให้ถูกต้องนะคะ ใช่ ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณสามารถทำได้ตลอดชีวิตนะคะ เมื่อนึกขึ้นได้ ขอให้คุณพูดคำนี้นะคะ ฉันมีค่าคู่ควรกับความมั่งคั่งนะคะ คุณพูดคำนี้นึกได้เมื่อไหร่พูดเมื่อนั้น หรือให้ใช้วิธีทำสมาธินะคะ การทำสมาธิคือว่าให้เรานั่งนะคะ ให้เอาขาน่ะแนบกับพื้นนะคะ ห้ามไขว่ห้าง ห้ามอะไรทั้งสิ้นนะคะ และหลับตานะคะ หลับตา แล้วเราก็เอาจิตเราเนี่ยวางมองหน้าผากแล้วบอกว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง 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 ทำไปประมาณยี่สิบแปดครั้งต่อหนึ่งวันนะคะ คุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเกิดความเคยชิน ดิฉันรับรองได้เลยค่ะ คุณมีเงินใช้ตลอดชีวิตแน่นอนนะคะ I love you ค่ะ พี่สมคิดบางใหญ่จ้า